พี่น้องที่เคารพรักครับ
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนฟ้าพรำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิ
คนที่จะมาพูดจากับพี่น้องคนต่อไปนั้น เป็นนักการเมืองเลือดนักสู้มาตั้งแต่เป็นนักศึกษาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะนิติศาสตร์ เป็นนักศึกษาที่ต่อสู้มาตั้งแต่ สิบสี่ ตุลา มาเรื่อยๆจนมาเป็นนักการเมืองก็เป็นนักการเมืองที่ต่อสู้เพื่อพี่น้องประชาชน พี่น้องที่เคารพรักครับ เขาคือคนที่ยืนหยัดเคียงข้างกับพี่น้องชาวใต้มาโดยตลอด เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะพบกับเขานะครับ มีบทกลอน ถึงพี่น้องชาวใต้และคนไทยทั้งประเทศ ที่กำลังต่อสู้สนับสนุนพี่น้อง ชาวสวนยางพาราโดยเฉพาะพี่น้องชาวสวนยางพาราทั้งภาคใต้ ที่กำลังสู้เพื่อความมีชีวิตอยู่รอด เป็นกลอนจากคุณจิรนันท์พิษปรีชากวีซีไรครับ ขอเสียงปรบมือให้คุณจิรนันท์พิษปรีชาก่อนเป็นเบื้องต้นครับพี่น้อง บทกลอนของคุณจิรนันท์เขียนไว้ดังนี้ครับ คุณจิรนันท์นี่เป็น คนใต้จากจังหวัดตรังครับ เป็นผู้นำนักศึกษาสมัย สิบสี่ ตุลา เป็นภรรยาของคุณเสกสรรประเสริฐกุลอดีตผู้นำนักศึกษา สิบสี่ ตุลา วันนี้เขาเขียนกลอนให้กับพี่น้องชาวใต้ ที่กำลังสู้เพื่อความอยู่รอดของชีวิตในอาชีพของเขา เขาเขียนไว้ดังนี้ครับ ตั้งแต่กูรู้ความถามกูได้ ว่าคนใต้แต่รุ่นปู่สู้คนไหม ถูกเขารุมข่มเหงเคยเกรงใคร ไฟก็ไฟ เธอจะจับดับด้วยมือ พี่น้องที่เคารพครับ พรรคประชาธิปัตย์ นักการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์สสทางภาคใต้ ถูกกล่าวหาว่าเราอยู่เบื้องหลัง การชุมนุมของพี่น้องประชาชน ทางภาคใต้เกี่ยวกับเรื่องราคายางพารา พี่น้องครับ ยืนยันกับท่านทั้งหลาย เราไม่ได้อยู่เบื้องหลังและเบื้องหน้าแต่เราอยู่เคียงข้างประชาชน และวันนี้คนที่ยืนเคียงข้างประชาชนคือ วิทยาแก้วภราดัย
พี่น้อง พี่น้องชาวไทยที่มีหัวใจเสรีชนที่เคารพครับ พี่น้องรู้สึกเหมือนกับคนทั้งประเทศไหมครับ ระยะเวลาผ่านมาสองปีเต็ม เริ่มต้นจากอารมณ์พี่น้องประชาชน อึดอัดกับการได้นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้ ขออนุญาตนะครับ หลังจากการบริหารประเทศ ผ่านไปหนึ่งปีเต็ม การทวงคำมั่นสัญญาจากการรับปากรัฐบาลก็เริ่มเดิมกระหำขึ้นในประเทศไทย เวทีผ่าความจริงเริ่มต้น จากคำขวัญที่ว่าแพงทั้งแผ่นดิน เพราะการปราศัยนัดสุดท้ายของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้ประกาศกับประชาชนทั้งประเทศครับว่า ได้เป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ น้ำมันเบนซินจะลดลงลิตรละเจ็ดบาท เป็นรัฐบาลเมื่อไหร่จะกระชากราคาสินค้าลงทันที หนึ่งปีเต็มครับ หลังจากเป็นรัฐบาล สินค้าทุกอย่างทยอยขึ้นราคาไปเรื่อยๆย่างขึ้นปีที่สองครับ สิ่งที่โหมกระหน่ำในความรู้สึกประชาชนทั้งประเทศก็คือ ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน เริ่มตั้งแต่โครงการรับจำนำข้าว อ้างชื่อชาวนามหากิน ชาวนาได้เพิ่มครอบครัวละ สี่หมื่น ห้าหมื่น แต่คนในรัฐบาลและพ่อค้าแบ่งกันไป ห้าหมื่นล้าน ทั้งปีครับหลังจากรับจำนำข้าวไป เสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปทั้งทั่วประเทศครับโกงตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ อย่างนี้ครับ ถ้าเป็นโจร เขาเรียกว่าปล้นเงินวัดเพราะคุณอ้างคนจนแบบชาวนาและคุณไปโกงเงินจากชาวนาทั้งหมด พี่น้องรู้สึกไหมครับ รัฐบาลอยู่ครบสองปีเต็ม เมื่อเดือนที่แล้วครับ ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเดือนที่แล้วเป็นต้นมา อารมณ์พี่น้องคนไทยทั้งหมด เริ่มรู้สึกอึดอัด หายใจไม่ทั่วท้องและเกิดความรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวทั้งประเทศ ปัญหาสองอย่างยังคาราคาซังครับ ปัญหาสินค้าราคาแพงขึ้นทุกวันทุกวันยังเป็นปัญหาแทงใจคนทั้งประเทศ ปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน ยังไม่ได้รับการแก้ไข ขึ้นเดือนสิงหาคม สิ่งที่รัฐบาลเริ่มทำ แทนที่จะแก้คอร์รัปชัน แทนที่จะแก้ของแพง สิ่งที่เขาเริ่มทำวันแรกที่เปิดสภาก็คือ เสนอกฎหมายปลองดองล้างโทษให้คนยิงคนตายล้างโทษให้คนโกงแผ่นดินครับ วันที่พวกผมและพี่น้องประชาชน คนที่มีหัวใจเป็นเสรีชน นัดหมายเดินทางกัน ไปรัฐสภาเพื่อคัดค้านกฎหมายปรองดอง เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับพี่น้องครับ สี่สิบกว่าปีบนเส้นทางการเมืองของชวนหลีกภัย เป็นครั้งแรกในชีวิตครับ ที่เราเห็นภาพท่านชวนหลีกภัยนำหน้าประชาชนเดินไปยังรัฐสภา สิ่งที่ประชาชนเห็นทั้งประเทศครับ รัฐบาลระดมตำรวจทั่วประเทศ สามหมื่น คนพร้อมตั้งบังเกอร์เตรียมรับสสหลีกภัยชวนหลีกภัยจากประชาธิปัตย์ สุดท้ายครับ ท่านชวนหลีกภัยก็ได้แสดงให้ประชาชนทั้งประเทศเห็นครับว่า แนวทางการต่อสู้ของเสรีชน ไม่จำเป็นต้องเผา ไม่จำเป็นต้องฆ่า แต่การแนวทางการต่อสู้อย่างอริยะขัดขืนได้เริ่มต้นขึ้นไป วันที่เดินขบวนไปพร้อมประชาชนหมื่นกว่าคน เวลาไปถึงหน้ารัฐสภาตำรวจเขามากั้น เราก็ต่อรองครับขอให้พี่น้องประชาชนไปส่งสสถึงหน้าประตูรัฐสภา เจรจากันหนึ่งชั่วโมงครับ ตำรวจประกาศว่าไม่ยอมให้ประชาชนผ่านเข้าไปส่งสสหน้ารัฐสภา หลายคนยุบอกว่าลุยเข้าไปเลย หลายคนบอกว่าตีฝ่าเข้าไปเลย แต่พี่น้องครับ วันนั้นท่านชวนหลีกภัยและคณะตัดสินใจ บอกกับพี่น้องประชาชนว่า เราขอบคุณพี่น้องประชาชนที่เดินมาส่งเราถึงนี่ หลังจากนี้พวกเราจะไปทำหน้าที่ในรัฐสภา สสประชาชนแยกกันจงใกล้กับเขาดินแล้วสสเดินเข้าสภาประชาชนก็กลับบ้าน รัฐบาลตกใจครับ เพราะที่เตรียมการไว้คือเตรียมกำลังทั้งหมดไว้สลายสสกับประชาชนแต่ไม่ได้ทำพี่น้องครับ ภาพที่รัฐบาลเตรียมกำลังตำรวจ สามสี่ หมื่นคนส่งอยู่หน้ารัฐสภาเพื่อรับมือกับสสและประชาชน เป็นภาพที่ข้าราชการไทยทั้งประเทศจับตามอง เมื่อหัวมันส่ายหางมันก็กระดิกเมื่อรัฐบาลทำอย่างไหนลูกน้องมันก็เตรียมทำอย่างนั้นทุกคนครับ มันผ่านกฎหมายปรองดองวาระที่หนึ่ง สาระก็มีเรื่องเดียวครับ ใครที่เคยฆ่าคนในเหตุการณ์พฤษภาใครที่เคยเผาศาลากลางใครที่เคยยิงวัดพระแก้วใครที่อยู่ระหว่างติดคุกใครที่อยู่ระหว่างการฟ้องคดีทั้งหมดยกโทษกันหมด มันไม่เคยไปถามพ่อแม่คนตายแม้แต่คำเดียวครับ ว่าไอ้หน้าสอสอในสภามีสิทธิ์มาปลิดชีวิตลูกผัวเขาได้ยังไง ปัญหาโกงไม่แก้ ปัญหาของแพงไม่แก้ จนถึงวันที่ยี่สิบสามสิงหาคม พี่น้องประชาชนเกษตรกรที่เป็นชาวสวนยาง ชุมนุมกันครับ และผมขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลยครับ การเริ่มต้นชุมนุมของพี่น้องชาวอำเภอชะอวดสี่แยกควนหงหงชุมนุมกันด้วยความเดือดร้อนจริงๆไม่ได้มีใครอยู่เบื้องหลังไม่ได้มีผู้นำไม่มีคณะกรรมการและรายรูปแบบทั้งหมดครับ เขานั่งหารือกันเรื่องราคายางตกต่ำและรัฐบาลไม่ช่วย เขานั่งถกกันครับเรื่องรัฐบาลลำเอียงในการให้ความช่วยเหลือ รัฐบาลหมดไป เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านเพื่อรับจำนำข้าวคือซื้อข้าวจากชาวนาทั่วประเทศมาไว้ในมือรัฐบาลคนเดียว และรัฐบาลร่วมกับพ่อค้าโกงเงินส่วนต่างของชาวบ้านไปทุกวันทุกวัน เขาเรียกร้องกับรัฐบาลมาหลายรอบครับในเรื่องราคายางพาราตกต่ำ พวกผมสสในสภาเดินแถวไปหายิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ทำเนียบรัฐบาล โทรศัพท์นัดหมายกันก่อนครับว่าสสห้าสิบคนจะไปยื่นหนังสือขอหารือกับนายกแก้ปัญหายางพารา เดินจากสภาไปถึงทำเนียบ ไปถึงทำเนียบมันปิดประตูไม่มีหมาสักตัวออกมารับครับ ชาวบ้านชะอวดนั่งปรึกษาหารือจากสิบคนเป็นห้าสิบคนเป็นร้อยคนพอครบสองร้อยคนปิดถนนเลยครับ ไม่ได้นัดกันมาก่อนเลยครับ พอเริ่มปิดถนนผมเรียนกับพี่น้องเลยครับว่ารัฐบาลคือหัว หัวส่ายเมื่อไรหางก็กระดิก วันที่หัวเตรียมตำรวจสามหมื่นคนรับมือกับขบวนสผเดินเข้าสภา ข้าราชการทั้งประเทศก็รู้สัญญาณครับว่ารัฐบาลนี้จำเป็นและต้องการใช้ความรุนแรงกับประชาชน ประชาชนชาวสวนยางพอเริ่มชุมนุมขึ้นบนถนนตำรวจเข้าสลายการชุมนุมทันทีเลือดตกบนแผ่นดินทันทีครับ พวกผมประชุมอยู่ในสภา ขึ้นแจ้งกับที่ประชุมสภา บอกว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นั่งอยู่นอกห้องประชุมสภาอยู่ในห้องรับรองนายกรัฐมนตรี พวกผมขอเจอนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพื่อยุติการสลายการชุมนุมของประชาชน ผมนั่งรอกับเพื่อนสสยี่สิบกว่าคนผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเต็มครับนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ยอมออกมาจากห้องรับรองนายกรัฐมนตรี ผมกลับเข้าไปอภิปรายในสภา บอกว่าจดหมายฉบับนี้ที่ทำถึงนายก นายกไม่ยอมให้สสพบ พวกผมจะฝากจดหมายฉบับนี้ไปกับประธานสภาให้กับนายกรัฐมนตรีที่นั่งอยู่ข้างหลัง ระหว่างที่ผมพูดอยู่เพื่อนสสมาแจ้งครับว่านายกออกมานั่งฟังอยู่ที่หลังห้องประชุมสภา ผมยื่นหนังสือให้ประธานสภาเสร็จและก็แจ้งในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรครับว่าผมจะปิดไมโครโฟนที่พูดและเดินไปหานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพื่อหารือกันในการยุติการปราบปรามประชาชน พี่น้องเชื่อไหมครับ ผมเดินออกจากห้องประชุมทันทีไม่ถึงหนึ่งนาทีครับเมื่อไปถึงที่ที่นางสาวยิ่งลักษณ์นั่งอยู่ปรากฏว่านางสาวยิ่งลักษณ์วิ่งหนีขึ้นรถออกนอกสภาทันที พี่น้องครับ ผมอยู่ในสภาผู้แทนผ่านรัฐบาลมาเป็นสิบรัฐบาล ไม่เคยเจอนายกรัฐมนตรีแบบไหนเหมือนผู้หญิงคนนี้มาเลยในอดีตครับ ผมถึงได้เดินเข้ามาในห้องประชุมสภาและประกาศครับว่าประเทศนี้ไม่มีนายกรัฐมนตรีมีแต่นางแบบหัวหน้าคอรมอ สองปีที่ผ่านมาพี่น้องเห็นเขาแก้ปัญหาอะไรบ้างครับ เคยเห็นเธอทำอะไรบ้างครับ สองปีแล้วครับยังไม่เคยทำอะไรเพื่อประชาชนมีแต่ตอแหลไปวันต่อวัน พี่น้องชาวสวนยางเดือดร้อน ผมยื่นคำขาดกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกับผบตรว่าต้องยุติการสลายตัวก่อนหกโมงเย็นหลังหกโมงเย็นเกิดอะไรขึ้นผมจะไม่รับผิดชอบคนรับผิดชอบคือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรพี่น้อง มันถึงได้สั่งตำรวจสลายตัวกลับไปครับ เราก็รอให้มันแก้ปัญหา ผมเดินทางไปประกาศกับพี่น้องประชาชนที่นั่น มันด่าโฆษกรัฐบาลด่าโจมตีว่าสสประชาธิปัตย์อยู่ข้างหลัง ผมไปเวทีที่เขาชุมนุมหลังจากการสลายเสร็จวันรุ่งขึ้นก็ไปเยี่ยมเขาที่นั่น ผมบอกกับเขาเลยครับว่า คนอย่างผมไม่เคยอยู่เบื้องหลังใคร และประกาศว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมจะอยู่กับประชาชนที่เรียกร้องเพราะผมเรียกร้องไม่สำเร็จแล้วสสทั้งสภาครับ ที่เกษตรกรทำยางอยู่เป็นชาวสวนยางรับอย่างน่าชื่นตาบานครับพวกผมไม่มีปัญญาช่วยชาวบ้านแล้วครับเพราะมันไม่ตั้งใจจะช่วยเลยเพราะฉะนั้นชาวบ้านต้องลุกขึ้นสู้เองครับ ผมก็หวังลึกๆครับ ในคณะรัฐมนตรีสามสิบกว่าคนมันคงคิดจะแก้ไขปัญหาบ้าง คำตอบจากรัฐบาลครับ ไม่สามารถช่วยชาวสวนยางได้ต้องเป็นไปตามกลไกโลกถ้าอย่างนี้ก็หานายกลไกมาบริหารประเทศนี้เสียดีกว่า ไม่ต้องใช้นางสาวยิ่งลักษณ์ครับ หนักเข้าไปอีกครับ วันที่หนึ่งสิงหาคม ผ่านไป วันที่หนึ่งกันยายนรัฐบาลประกาศ เพิ่มปัญหาประชาชนขึ้นมาสามอย่างครับ อย่างที่หนึ่ง ขึ้นราคาแก๊สหุงต้ม อย่างที่สองขึ้นราคาไฟฟ้า อย่างที่สามขึ้นค่าทางด่วนนอกจากไม่แก้ปัญหาค่าครองชีพแล้วมันยังขึ้นราคาหน้าตาเฉยครับ แต่ประเทศนี้ก็ประหลาดครับ มีมนุษย์ประหลาดใส่เสื้อแดงไปยืนเชียร์อยู่หน้าปตท.เรียกร้องให้ขึ้นราคาค่าแก๊ส ถ้าอย่างนี้ผมคิดว่าไอ้พวกนี้น่าจะไปยืนหน้าทางด่วนทุกสายและก็เห็นด้วยกับการขึ้นท่าทางด่วน และถ้าใจดีควรจะปีนเสาไฟฟ้าและประกาศด้วยว่าเห็นด้วยกับการขึ้นค่าไฟฟ้า มันจะได้บ้าไปเลยครับ ปัญหาเศรษฐกิจไม่แก้ ขึ้นมาหลังจากนั้นพี่น้องครับเหมือนท่านสุเทพว่า แทนที่จะไปปัญหาเศรษฐกิจแก้ปัญหาความเดือดร้อนประชาชนแก้รัฐบาลแก้รัฐธรรมนูญครับ รัฐธรรมนูญนี่แก้กันอยู่วันนี้ประชุมสภามาทั้งหมดเกือบสิบวันเต็มนะครับ มันแก้กันสองเรื่องพี่น้องครับ เรื่องที่หนึ่ง เดิมกฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าพวกสวที่เลือกตั้งเมื่อหกปีที่แล้วจะครบอายุในเดือนมีนาคมปีหน้า หลังจากครบอายุแล้วให้เลือกตั้งใหม่พวกที่เป็นอยู่แล้วห้ามสมัครรับเลือกตั้ง เรื่องที่สองครับเขาเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันครับว่าคนหนึ่งเป็นสส ห้ามส่งเมียส่งพ่อส่งลูกส่งคนใกล้ชิดไปสมัครสว สุดท้ายครับ ไอ้รัฐบาลก็ผลัดกันเกาหลังกับวุฒิสมาชิก คือวุฒิสมาชิกคันตรงที่ว่ามีนาคมปีหน้าจะสมัครสวไม่ได้รัฐบาลบอกว่างั้นกูก็ไว้แก้ให้มึง คือแก้สวชุดนี้ครับเดือนมีนาคมปีหน้าลงสมัครได้รอบสอง ส่วนพวกสวก็เกาหลังให้รัฐบาลครับบอกในการเลือกตั้งครั้งหน้าสสรัฐมนตรีคนไหนจะส่งลูกส่งเมียลงสวเชิญตามสบาย สุดท้ายแก้อยู่แค่นี้ครับคือแก้ปัญหาของพวกพ้องตัวเอง จนมาถึงวันนี้ครับ เมื่อวาน คณะกรรมการต่อต้านคอร์รัปชันภาคประชาชนภาครัฐและภาคเอกชน เขามีการชุมนุมกันครับ และประกาศว่า บ้านเมืองไทยขณะนี้ถือว่าเป็นมหาวิกฤตของการทุจริตคอร์รัปชัน เขาประกาศกันแล้วครับ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือในยุครัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลโคตรโกงครับ วันนี้ครับ ประชาชนกำลังจับตามองการรับปากของรัฐบาล รัฐบาลไปรับปากกับชาวสวนยางครับ เขาเรียกร้องราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต่อรองมาเหลือร้อยบาท สุดท้ายเมื่อวานครับ รัฐบาลไปรับปากชาวสวนยางครับว่ายางชั้นสามแผ่นดิบ จะประกันราคาให้กับเกษตรกรในราคากิโลกรัมละเก้าสิบบาท เกษตรกรก็ถามผมครับว่าจะเอาอย่างไร ผมบอกเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องของพี่น้องเกษตรกรพี่น้องเอาอย่างไรผมเอาอย่างนั้น เมื่อพี่น้องรับได้ พี่น้องก็เลิกถ้าพี่น้องรับไม่ได้พี่น้องก็ต่อสู้ พี่น้องที่อำเภอชะอวดเขารับได้ครับเขาสลายการชุมนุม รัฐบาลมีเวลาจากนี้ไปสิบวันครับ แต่ผมเรียนกับพี่น้องประชาชนเลยครับว่า วันที่ประชาชนชาวสวนยางลุกขึ้นมาสู้ ข้อเรียกร้องเขาประสบความสำเร็จชัยชนะในเบื้องต้น แลกมาด้วยเลือดและชีวิต วันนี้วิญญาณของชาวต่อสู้นักต่อสู้ชาวสวนยางได้ถูกจุดขึ้นแล้วครับ เขาเหล่านั้นได้สวมหัวใจเสรีชนในการเดินหน้า สุดท้ายครับ สำหรับคนที่มีหัวใจเสรีชน ผมมีบทกลอนที่จะฝากไปถึงเสรีชนทั่วประเทศ ฝากไปถึงพี่น้องชาวสวนยางที่ตกลงกับรัฐบาลไปเมื่อวานนี้ เป็นบทกลอนที่เขียนมาเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้ว สำหรับเสรีชน ตื่นเถิดเสรีชน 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 อย่ายอมทนก้มหน้าฝืน ดาบหอกกระบอกปืน หรือทนคลื่นกระแสเรา แผ่นดินมีหินชาติ ดารดาษความโฉดเขลา ปลิ้นปล้อนตลอนเอา ประโยชน์เข้าเฉพาะตน จงสู้จนสุดฤทธิ์ แม้ชีวิตจะปลิดพ้น ศักดิ์ศรีมนุษยชน ไม่เคยทนเป็นทาสใคร พี่น้องครับ ประชาชนยังต้องเดินหน้า เพื่อประกาศศักดิ์ศรีความเป็นเสรีชน วันนี้ครับ นับแต่นี้ ขึ้นเดือนสิงหาคมมาเดือนกันยายน พี่น้องจะเริ่มรู้สึกอึดอัดมากขึ้นเรื่อยๆและก็ยิ่งนับวันหลังจากนี้ไปทุกวันทุกวัน คนไทยจะเริ่มอึดอัดมากขึ้นเรื่อยๆวันนี้ประชุมสภาครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ไปนั่งประชุมอยู่ในห้องประชุมสภา ไปนั่งขานชื่อวันที่เขานับองค์ประชุม ผลการนับองค์ประชุมปรากฏว่าสภาล่มนางสาวยิ่งลักษณ์หน้าแตกกาสภาครับ พี่น้องไม่ต้องช่วยไปเย็บหน้าเขานะครับ เพราะว่าคืนนี้ครับเธอกับคณะเกือบร้อยคนเดินทางไปหาพี่ชายที่ อิตาลีเรียบร้อยแล้วครับ นอกจากไม่แก้ปัญหาแล้วครับนี่พาคณะทัวร์หายไปอีกห้าวันเที่ยวอีกสี่ประเทศครับประเทศไทยหมดเงินเฉพาะนายกเที่ยวไปครบทริปนี้สี่ร้อยกว่าล้านแล้วครับ ถ้าอย่างนี้ผมคิดว่าพี่น้องก็จะรู้สึกอึดอัดขึ้นเรื่อยๆอึดอัดขึ้นเรื่อยๆและเมื่อทนไม่ไหวสิ่งที่ต้องตอบก็คือนายกออกไปครับ ทนอีกนิดครับพี่น้อง ทนให้คนไทยตื่นขึ้นมามากอีกนิดพี่น้องครับ และผมเชื่อครับว่าอีกไม่นานครับ สิ่งที่พี่น้องต้องการทำก็จะเกิดขึ้นและพวกผมจะยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
โบกธงสวัยไปทั่วประเทศไทย ให้กับคนไทยที่เฝ้าดูพวกเราอยู่ทั่วประเทศรวมทั้งคนไทยทั่วโล
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขี้ยวและคือนาม
ก